กลับเข้าสู่เบรกสุดท้ายของข่าวมงลงค่ะต้องสะบัดบ๊อบนิดนึง มีคนท้าบทามมาให้ไปประกวด
เอ้า
<laughs>
นั่งมองอยู่เนี่ยได้นะ
เออเออเออ
สวยค่ะ
ไหวพริบปฏิภาณสมองสปีชได้
อืม สปีชได้
แต่ต้องไปเพิ่มในเรื่องของทักษะภาษาอังกฤษอีกเยอะเลย
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกคนเรามันเรียนรู้
อย่าไปกลัวค่ะเราพูดจากใจได้เราไม่จำเป็นต้องพูดด้วยทักษะขนาดนั้น
เนาะเนาะ
คือการพูดอีกจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะอันนี้เป็นทริคเนาะ
นะคะแค่สื่อสารได้
อืม
คุณไม่ต้องไป กังวลแกรมมา
กลัว
รู้ศัพท์ไว้แล้วจับมันชนกันเลยลูกพูดเขารู้เรื่องพอ
พูดถึงเวทีมีอีกหนึ่งเวที ที่โอปอลจะไป
ค่ะ
ที่เม็กซิโก
แม่
ตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนคะ
ก็โอปอก็เต็มสูบเลยเดี๋ยวจะให้เจ้าตัวเดี๋ยวจะต้องจัดเวลาให้มานั่งเล่าเองด้วย
อืม
ได้
เออ
นางเต็มที่มากนะคะนางคิดว่าวันที่ 27 ตุลา
จ้ะ
ครับ
เราจะเดินทางออกนอกประเทศไทยด้วยสายการบิน Turkish Airlines สายการบิน้คู่บุญของเรา
โอ
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
นะคะ
อืมอืม
ก็หรูหราหมาเห่ามากแล้วเราก็จะไปประกาศให้โลกรู้ว่า โอปอก็คือสาวไทยแท้
สวยนะ
ที่จะออกไปบอกให้โลกรู้ว่านี่แหละ
อืม
I'm real Thai
นี่แหละ นี่โอปอสวยมาก
คือชุดไทยก็สวยเห็นว่าตอนนี้เป็นลูกรักเม็กซิโก
ค่ะ ใช่ใช่
ใช่
ก็แต่งชุดของเขาก็เหมือนคือ
ใช่ ใช
ขึ้นเลยใช่
กับ่ประเทศบ้านเขา
คือเวลาเราจะไปประเทศไหนแล้วก็
ค่ะ
ทำคอนเทนต์
ทำคอนเทนต์อย่างปีที่แล้วเนี่ยเห็นไหม
มาให้ปุ้ยเนอะ อืม
โอ้โหพอแอนโทเนียแตะสนามบินโอ้ยผู้คนที่เอลซัลวาดอร์รักมากเพราะว่า
ใช่
ทำอาหารปาปูซัส
ใช่
แป้งอะไรเงี้ย
อ๋อเป็น
ปูซา
อาหารแบบ
ปูปู
ที่เป็นเหมือน
พื้น
ซัส
คล้ายๆ พายเป็นพับห่อมี
แป้ง
อ๋อครับพอมีไส้
ไส้อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
แล้วไปถึงเราก็เปิดการท่องเที่ยวของเขาเลยแต่ปีนี้ โอปอไปถึงเนี่ยก็จะมีการทำกิจกรรมร่วมกับสถานทูตไทยดังนั้นเอกอัครราชทูตก็ได้
ค่ะ
อ
เตรียมงานไว้หมดแล้วซึ่งเป็นงานเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเม็กซิโก
ืม โอ้
สนุกแน่นอนแล้วก็เสร็จปุ๊บ
ครับ
ถ้าเป็นไปได้เย็นวันที่ 29 เราก็จะส่งตัวน้องเข้ากองเลย
อ่า
ก็คือน้องเขาประกวด27
โน
โนบิน
อ่ะ
บินออกจากนี่
27
อ๋อบิน 27
27
แล้วก็เข้ากอง29
ประกวด 29
แล้วก็ไปประกวดวัน final คือวันที่
อ๋อ
16 แล้วก็คือตรงกับ17เช้าไทยนี่แหละ
โอเคโอเค
อืม
เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดต
อัปเดตรับรองมีอะไร
อันนี้คือแบบเกาะติดแบบ real time อย่างที่แม่บอกติดขอบเวที
สนุก ใช่สนุกสนุก
เขาเรียกว่าเป็นวาระแห่งชาตินะครับสำหรับ Miss Universe ทุกปี
จริง ค่ะ
ใช่
แล้วก็เป็นวาระที่ทุกคนต้องตื่นเช้ากันมาลุ้นโอปอว่ามงสามมาแน่
ใช่
แบบที่เรา
มาหรือเปล่าเราต้องลุ้น
รอกันมา
หนูว่าต้องมีคนลางานนะ
อ๋อส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นทุกปี
โอ้โห
ใช่ไหม
อยู่แล้ว
ลาเพื่อเปิดที่จะดู
อย่างพวกเราก็คือมีการปิดโรงหนังเลยนะคะแล้วก็
ใช่ปิดโรงหนัง
ใช่ใช่ใช่
แบบไปเชียร์
ดู
ใช่
พร้อมกัน
แล้วก็องค์กรต่างๆเนี่ยดูหมด
ถูก
ทีนี้อีกหนึ่งคน
ใช่
อ่า
น้องเขาจะไปประกวด
สวยสะพรึงสวยสะพรึง
Miss Intercontinental
ใช่แล้ว
สวยสะพรึงนี่สวยสวยยังสวยไหมสวยไหมพี่ปุ้ย
สวยจริงๆเบลล่าค่ะเบลล่า
แม่ขยายความคำว่าสะพรึง
<laughs> คือ
นี่เบลล่ารองอันดับ2 นางสาวไทย
สีฟ้าใช่ไหมเสื้อสี
นี่เลยชุดสีฟ้
ปีเดียวกับการ
ฟ้า
าใช่แล้ว
ค่ะเป็น น้องที่น่ารักของหนูมากๆค่ะ
ค่ะ
น้องอายุเท่าไหร่นะปีนี้เบลล่าปีนี้
22ค่ะ
โห
แล้วเป็นไงบ้าง
อ๋อชุดอ๋อเสื้อฟ้านี่ชุด
เล่า
ใช่
ใช่เบล
ฟ้า
ชุดสีฟ้า
สวยโดดมากๆเบลล่าอา
ชื่อนางเรียกแบบ
อุ๊ย
อาราเบลล่า
ราเบล่าสิตานันเกรกอรีค่ะ
สินะ
เออ
เกรกอรี
เขามีเชื้อไทย พูดไทยได้
คุณแม่ไทยคุณพ่อฝรั่ง
พูดไทยได้ค่ะ
อ๋ออุ๊ย
ใช่ค่ะ
อ่า
อุ๊ยชุดนี้สวยม
สวย
คือแบ
าก
ไหม
บโอ้โห
อุ้ย
นี่
สวยไหมสวยไหม
สวย
เออ
สวยม
สวยเนี่ยสวย
ตะโกน
าก
เหมือนตุ๊กตาเลย
ใช่ใช่จำได้เลยว่าตอนประกวดอะ
เดี๋ยวนะหนูไม่ได้มองชุด
<laughs> ไม่ได้นะ
หุ่นแบบ
เออ
หุ่
เชีย
เออเออเออ
นคือตอนที่หนูประกวดอะเป็นคนเดียวที่หนูฟอลไปก่อนเลยค่ะ
โอ้
ทำไม
แม่เพราะหนูชอบหน้าเขามาก
ใช
นาง
คือ
่
สวยเนี่ย
เขาเหมือนตุ๊กตา
หนูอะเป็นคนที่เวลาเจอคนสวยแล้วคนเก่งอะจะยิ่งชอบคือไม่กลัวว่าจะมาเป็นคู่แข่งอะไม่คืออยากไป
เออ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 
ค่ะ
เป็นเพื่อนกับเขา
อ่าอ่า
เออเออ
ก็คือจะแบบเราโชคดีเบลล่าเขาเรียกว่าเหมือนวายมันตรงกันมากๆเป็น
ค่ะ
อืม
นักกีฬาเหมือนกันเป็นในกิจกรรมเหมือนกันทำให้เรามี
อ่า
และเบลล่าเนี่ยก็เหมือนการอย่างหนึ่งคือยิ้มได้ทั้งวันเขาจะยิ้ม
energy
อืม
ตลอดเวลา
อืม
เรามองโลกบวกเหมือนกันค่ะแล้วมันก็เหมือนเราแบบช่วยเสริมกันทุกเรื่องตอนหนูไปประกวด Miss Global อ่ะน้องก็คือแบบเป็นที่ระบายให้หนูเยอะมากๆเหมือนกันแบบให้กำลังใจกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตอนนี้น้องเขาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะพี่
ตอนนี้อันดับแรกเขาก็เอ็กซ์ไซส์เพื่อจะทำ
อ่า
ใช
หุ่นให้มัน lean ให้มัน
่
กว่านี้เหรอ
muscle มัน
ไปออกกำลังกายกันทุกวัน
อ่า
สวย
เลยกับการทุกวัน
อ๋อ
อ่าใช่ไปกับการใช่ใช่ใช่
เลยเป็นกับการทุกวันเพราะว่าแบบ เหมือนมีเพื่อนมันก็เหมือนได้กำลังใจอะค่ะ
อ่าถูกจำได้ว่าแม่ปุ้ยเคยเมาว่าการอ่ะเคยสั่งข้าวมาแล้ว
อืม
ใช
มาด่ม
อันนี้มันเป็นจริงนะเพราะว่าช่วงเขาต้องลดน้ำหนักอาการเล่าซิหลังจากที่โดนแม่ด่าไปบอกว่า
อืม เออ
หน้าเธอเป็นกระด้งเลยนะ
มาไปกระด้ง
ใช่เพราะ
เออเออ
นี่เธอจะ
ว่าเวลาการกินกันเป็นคนกิน
อ่ะเล่าสิเล่า
ถ่ายรูปมาบานมาก
เก่งมาก ใช่คือตัวกันอ่ะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้ออกที่ตัวเยอะค่ะแต่ว่าจะไปออกที่หน้าเนี่ยเยอะมากๆแล้วด้วยความเราเป็นคนเหนือเราจะหน้าแป้นนะคะ
เออเออ อืม เออเออ
อ่านะ
แล้วเวลายิ่งกินมันก็ยิ่งบานออกเรื่อยๆแล้วยิ่งออกกล้องก็บานมาก
เออเออ
แต่จีน่าก็สวยหวานมาก
เออเออ
สวยหวาน
กัน
เออ
ๆแบบแล้ว
ใช่
ใช่
แบบว่า
ตาโต
ใช่
ทีนี้ก็เลยต้องแบบ เขาเรียกว่ามีกลยุทธ์ในการทานก็คือดม
อืม
อืม
แทนแล้วก็จะกินซุกี้เนี่ยรู้สึกว่าจะ
อืม
healthy แต่ก็ไม่ต้องกินกับน้ำเปล่าคือกินกับน้ำซุปไม่ได้เลย
ใช่
ไม่ได้เลย
ค่ะกับซอสก็ไม่ได้เลย
เอา
เป็น
อืมมี
สุกี้อะ
โซเดียม
ความบวม
ใช
สมมุติว่าอย่าง
โซเดียมอีก
่
นี้นะสั่งสุกี้มาใช่ไหมลูกมันก็มีน้ำซุปเอาน้ำซุป
ใช่ค่ะ เอาน้ำซุปออกเอาน้ำ
อ่าใช่
ออกแล้วเอาน้ำเปล่าเทเข้าไป
ซุปออก
โอ้ตายแล้ว
ใช่
ชีวิต
สั่งข้าวผัดมา
เออ
แล้วสั่งแล้วก็คิดว่าเขาจะกินสักคำสองคำไม่เขามาดม
แล้วก็วาง
เออ
ดมดมแล้วก็วางจบ
เออคือจะสวยนี่แบบไม่ง่ายเนาะจะต้องในเรื่อง
อ๋อ
จริงจริง
ของการกินแล้วก็ในเรื่องของ
ค่ะ ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ใช่ค่ะใช่ใช่แต่ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะคืออย่าง
แล้วก็ต้อง
แต่มันก็ดีนะมันทำให้พอเขาควบคุมเรื่องอาหารการกินเนี่ยไอ้โรค
การ
ฮิปโปของหนู
Hypothyroid ค่ะ hypothyroid
แม่เรียกฮิปโปมันก็หายลง
ใช่ค่ะ ก็คือเน้นที่กินยาให้ตรงเวลา
หาย
แล้วก็รับประทานอาหารที่
อืม
ครับ
มีประโยชน์ก็คือกินเฉพาะ
เขาก็ดีขึ้น
ที่เราต้องการของร่างกาย
อืม
เกลือก็
แค่นั้น
อืม
โซเดียมก็ไม่มีอะไร
ใช่ค่ะ
สุขภาพดีขึ้นเลย
อืมอืม
ใช่
อ่า
ดีเลยแหละเนาะ
ก็ฟิตเลยตอนนั้นคือแบบเดินเท่าไหร่ก็ไม่สะบัดละคือแบบว่ากล้ามเนื้อล้วนๆค่ะ
กล้ามเนื้อแบบแน่นปักสวยเรียวสวยเลยอ่ะ
อืม
อืมอืมก็เนี่ยกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ก็ไม่ใช่แค่ว่ากินได้ทุกอย่างไม่ใช่ฉันจะปล่อยตัวเองยังไงได้ฉันก็ต้องดูแลตัวเองนะก็ต้องไปกับเบลล่าทีนี้เดี๋ยว
เนี่ยเห็นไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่
ถูก
ต้องฝากเชียร์น้องด้วย
เบลล่าต่อไปนะครับกับ Miss Intercontinental ที่จะประกวดในเร็วๆ
ใช่
เป็นเวทีใหญ่นะน้องต้องเดิน
นี้ใช่
ใหญ่มากค่ะ
ทางไปประกวดที่ประเทศ
อียิปต์ค่ะ
อียิปต์
อียิปต์
ถูกต้อง
นะครับในเดือนธันวาคม
แล้วผู้เข้าประกวดก็เยอะมาก
เยอะมากครับพี่ปุ้ย
แล้วมาสายแบบสายสตรองอ่ะ
ใส่สูงสูงสวยๆกันทั้งนั้นเลย
อืม
ใช่
สูง
ค่ะ
ครับใช่ครับ
สวยเราก็ส่งเบลล่าไปเชือด
ใช่เพราะว่าไปประกวดที่ลาตินเนี่ย
ถูก
อืม
เหมือนกับว่าเวลาประกวดที่ไหนเนี่ยความเป็นของประเทศนั้นๆน่ะมันก็จะ
อืม
อืม
ออกมา
ใช่
อ
การเลือกนางสาวงามไปประกวดตามที่ต่างๆด้วยก็เหมือน
ืม
ต้องดูจริต
กัน ใช
ใช่ครับซึ่ง
่
ของภูมิภาคที่ไปด้วย
อืมอืมอืม
ใช
Miss Intercontinental เนี่ยนะฮะปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้มงใหญ่มาแล้ว
่ ถูกต้อง
นา
นะครับนั่น
ค่
ริน
คือนารินนั่น
ะ
อ๋อ
เองคือเราอะ
ใช
นลิน
ครองม่งกุฎใหญ่ผู้ชนะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็ยิ่งต้องส่งคนที่แบบเป๊ะปังเอาไปอยากได้ B2B บ้างอะใช่ไหมพี่ปุ้ย
ไม่แน่ไม่แน่
เออค่ะ
เออ
คุณผู้ชมค่ะนอกจากเราจะอัปเดตข่าวสารแล้วซึ่งแม่ปุ้ยเนี่ยก็เลือกผลิตภัณฑ์
สำคัญ
Black Sesame จาก
ใช่ค่ะจริงๆแล้วแม่ปุ้ยเป็นคนชอบรับประทานงาดำ
IDM ค่ะก็อย่างผลิตภัณฑ์ตัว Black Sesame Oil ตัวนี้อย่างที่แม่ปุ้ยบอกนะคะก็เป็นน้ำมันงาดำขนาด
ใช่
500 มิลลิกรัมค่ะซึ่งจริงๆงาดำเนี่ยเป็นที่นิยมในการรับประทานตั้งแต่สมัยมาก่อนแล้วแม่ที่เราเอามาคั่ว
ใช่ใช่ คือแม่ปุ้ยชอบรับประทานงามันหอม
กิน อืม จ้ะ อืมใช่แม่
เวลาจะปิ้งย่างเนื้อเลยจะใส่งาเยอะมากงาดำงาขาวปนแต่ว่าที่มีประโยชน์มี
ใช่ ใช่
sesame oil เนี่ยก็คืองาดำ
ค่ะ ใช่
ก็จะทานเยอะแต่ว่าโอ้โหเยอะยังไงมันก็ไม่ได้500มิลลิกรัมต่อเม็ดมา
ถูกต้องจัดมาเป็นแบบ softgel แบบนี้นะคะซึ่งทานง่ายด้วยตัวแพ็กเกจเนี่ยเราสามารถพกไปสมมุติว่าไปทำงาน
ค่ะ แต่อันนี้นะคะแม่ปุ้ยจะทานเช้า1เม็ด
ค่ะ
เย็น1เม็ดแล้วมันช่วยได้จริงๆว่าแล้ววันนี้ลืมวันนี้ยุ่ง
ค่ะ ค่ะ อ่ะแล้วแม่ก็ทานเลย
วันนี้หลายจ็อบมากเลยไม่ได้ทานมื้อเย็นเลยนะคะ
ใช่ค่ะซึ่ง
ทานง่ายอ่ะ
ทานง่ายนะคะเราก็เป็น softgel แล้วมันกลืนง่ายไม่ติดคอด้วยแล้วก็แยกออกมาเป็นแพ็กเกจแบบเนี้ยคือแม่ปุ้ยบอกว่าชอบตรงที่ว่ามันไม่ติดกันมันไม่เหนียวมันแยกออกมามันดูสะอาดแล้วดูง่าย
ใช่ แล้วมันดูสะอาดอ่ะคำนวณเป็นราคา
ค่ะ
ถูกจะตาย
ใน1กล่องนะคะบรรจุกับ60 softgel นะคะซึ่งสามารถทานได้เลยซึ่งถ้าเป็นวันละ
ถูกต้อง
softgel วันละเม็ดก็ทานได้60วันเนอะแต่แม่ปุ้ยบอกว่าเช้ากับเย็น
ใช่ ไม่กล่องนึงไม่ไว้ทาน1เดือนพอ
เนอะ1เดือนอย่าลืมค่ะกับ Black Sesame Oil ตรา IDM ค่ะ ใช่สุดท้ายนี้เดี๋ยวให้น้องฝากกันอีกหนึ่งรอบกับผลงานของน้องค่ะ
อ่ะ
ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะกับ ผลงานที่กำลังจะ on air ในปีหน้านะคะเป็นหนังภาพยนตร์ครั้งแรกของกานต์เลยค่ะชื่อเรื่องว่านาคบันนะคะแล้วก็ฝากติดตามธุรกิจหลังจากนี้ค่ะแม่กานต์จะมีการเปิดตัวแน่นอนร่วมกับน้องๆผู้บกพร่องทางการได้ยินค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็วันนี้ขอบคุณน้องกานต์ด้วยนะคะที่วันนี้มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆให้กับรายการของเรานะคะแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามรายการข่าวมงลงนะคะได้ทุกๆวันพุธนะคะเวลา 3 ทุ่มนะคะจนถึง 4 ทุ่มค่ะวันนี้พวกเราทั้ง4คนกับรายการข่าวมงลงขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ข่าวมงล ง
ของแท้ต้องที่ทีวีไดเรก